กลับมานะคะช่วงสุดท้ายแล้วนะคะกับ Sport Mania Sport In Depth เทนนี่พี่เอ็มและน้องวิวน้องวิวจะบอกน้องวิว <laughs> น้องวิวนะคะพี่เอ็มเสียงเซ็กซี่มากเห็นไหมบอกแล้วมีคนส่งมา
ใช่ ที่ไม่อยากถอดเสื้อนะ
ทำไมนี่ใส่เสื้อลิเวอร์พูลพี่วามาอีกวะเนี่ย
ทั้งหน้านะ ไม่ใช่ ทั้งหน้าทั้งหุ่นเนี่ยจะมาเข้าด้วยกันเลย
<laughs> อะไร
เซ็กซี่เหมือนเสียงโอ้โห
ไม่
พี่วิวบอกจะอ้วก
ช่วยดูหน้าด้วย
สงสารลูกพี่ด้วย
อะไรเดี๋ยวขอถามเมื่อวานเนี่ยโค้ชเชได้กลับมาเรียบร้อยละน้อง
ค่ะ
ครับ
วิวไปด้วยใช่ไหมได้เห็นคนโพสต์ใหญ่เลยว่าน้องวิวก็ไป
ใช่ค่ะอยากแบบคือเรารู้สึกอินตั้งแต่แรกไงเราเห็นเหตุการณ์ตั้งแต่แรกแบบอยากไปให้กำลังใจเขาเฉยๆว่าแบบเออ
<laughs> เราได้เจอโค้ชไหมเมื่อวาน
เจอค่ะแต่แบบว่าตอนแรกแบบว่า โอ้โห คนนี่มารับเคเค
ไม่จริงๆถ้าใคร
เออ
รับดาราหรือเปล่า
ติดตามนะ คิดว่าดาราเกาหลีซุปตามานะ
เอ็กโซ มาเหรอมาเปิดคอนเสิร์ตเออ
โอ้โหเอ็กโซ
หรือว่าจะเป็นอะไรยังไงหรือเปล่า
อินเทรนด์มาก Girls' Gen ไหม
Girls' Gen หรือเปล่า
ไม่แต่คนเยอะมากเห็นภาพที่เขาโพสต์ลงนะในสุวรรณภูมิ
ที่ไหนได้ โค้ชเชเรา
คือคือทางเดินตอนออกมามันมันมันก็กว้าง
เออ ปกติเขา
ค่ะ
นะที่มันมีร้านขายของ
จะกันไว้ให้อยู่แล้วด้วยนะ
ใช
มีอะไรมีบันไม่เลื่อนมีอะไรอย่างเงี้ย
เออ ครับ
เต็มเลย
โอ้โห แห่กันออกมาตรงประตูนะเราก็กะว่าเดี๋ยวเอาจังหวะเนี้ยเราจะเข้าไปหาคนแล้วแบบไปแค่สบตาหรือยิ้มหรือสวัสดีคนก็ยังแต่มันไม่ใช่อย่างที่เราคิดไง
อ่า คิดว่าคน
<chuckles> มัน
คือ
เยอะกว่าที่เราคิดเลย
จะฝ่าเขาไม่ได้
มันมากันเป็นแบบ
ใช่ไหม
<laughs> ปุ๊บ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 มามามาแล้วเราก็ท้องอ่ะ
เออ
แล้วพอดีอ่ะแฟนเราก็เหมือนแบบว่าฉุดเราออกมาเลยเพราะว่ามัน
เอามากลัวไง
อันตราย
ตึ๊บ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 มันมาแบบว่าแบบ
ใช่ เป็นคลื่นมนุษย์
วิ่งมาแบบแบบโอ้โห
<chuckles>
มีป้ายฟงป้ายไฟด้วยนะอ่า
นี่ถ้าไม่มีร้านไม่มีร้านค้าข้างๆแบบหลบเข้าไปนะก็คง
กระจุย
ไม่ใช่แค่ชั้นนะเห็นมันมีหลาย
กระเด็นเหมือนกัน
ชั้นสองบางคนถือป้าย
ชั้นแบบคนเต็มเลยนะชั้นสองชั้นสามเต็ม
ใช
มา
่
เลย
ทำป้ายไวนิลมา มีป้ายฟงป้ายไฟ
ป้ายไฟ
ให้กำลังใจ
ป้ายไฟเนี่ยคนนี้แหละ
จริงเหรอ
<laughs> คนนี้เห็นไหมเนี่ย
นี่เนี่ยแต่ว่าเป็นของแฟนคลับ
อ๋อ
อ๋
เขาบอกไว้แล้ว
อ๋อ
อ
ว่าเดี๋ยวจะให้ให้ถือนะ
เอ
อ๋อ
อะไรเงี้ยให้โค้ชอะไรอย่างเงี้ยแต่
อ
เออๆ
สุดท้ายก็ได้เจอนะแต่เสี่ยงชีวิตมากเลยอ่ะคือช็อตที่
ครับ
อืม
เขาออกไปแถลงข่าวอีกฝั่งนะแล้วเขาจะเดินออกมาขึ้นรถใช่ไหมพอออกมาข้างนอกจังหวะนั้นแหละโอ้โหเราอุตส่าห์ท้องอ่ะ
ค่ะ
เออ
จะไปหาโค้ชรอตั้งนานดึกก็ดึกง่วงง่วงง่วง
ครับ ครับ
ไปไม่ได้เจอเหรอโอ้โหเสียดายวิ่งออกไปขวางเลยตรงตรงก่อนจะขึ้นรถตู้อ่ะ
อ่า นี่ โอ้ตาย
ถือป้ายไฟออกไป
เออ
สุดท้ายก็ได้เข้าถึงตัวได้ไปกอดแต่ก็แบบเกือบเหมือนกันนะ พี่
<laughs>
ตายละ
ตำรวจก็ช่วยแบบ
คุณแม่คะคุณแม่
จับเอาไว้
อืม
จะคลอดแล้วนะคุณแม่ก็ยังแบบบู๊มากเลยนะ
จุดนั้นมันไม่ได้แล้วมันมันอินไปแล้ว
เออ
เราอยาก
ไงคน
มันอิน <laughs> มัน
มา
ก็มา
อินไปแล้ว
คนอื่นนี่เขาแบบขนาดเขาแบบเป็นแฟนแฟนคลับอ่ะเขายังทุ่มเทแบบเข้าไปแบบ
ที่อืม
อืม
เราแบบเป็นลูกศิษย์อ่ะเราต้องเหมือนแบบ
ใช
เออ
่
ว่านิดนึงอะไรอย่างเงี้ย
เนี่ย
ใช่
ก็ได้เจอกันไปแล้ว แล้ววันนี้ก็มีการแถลงข่าวที่สมาคมเทควันโดด้วย
แถลงข่าวด้วย เรามีภาพมาให้ดูด้วย
เรามีภาพด้วยจากทีมข่าวเรานั่นเองครับ ไปดูหน่อยครับว่าเป็นยังไงกันบ้างครับ
ใช่แล้ว เดี๋ยวค่ะ
ตอนวันแข่งวันวันแข่งก็วันที่สิบเอ็ดก็ หลังจากหลังจากทำงานก็ผมตอนตอนเย็นก็ผมเรียก เรียกน้องก้อยเข้ามาห้องผมครับผม ผมค่อยอธิบายเรื่องทำไมก็ผมต้อง ทำโทษคุณ ทำไมก็คุณต้องต้องเข้าใจ แต่วันนั้นก็ผมจริงๆก็ขอโทษแล้วครับเพราะว่าเขา ก็ยังมีประสบการณ์น้อยเข้ามาเข้ามาทีมชาติ เลยก็เขาก็ไม่ค่อยเข้าใจ เลยก็ผม ค่อยบอกขอโทษ เพราะว่าเขาบอกว่าหนูอายุ ยี่สิบสาม ปีแล้วครับ ก็ผมคิดได้ครับโค้ชแชร์ก็ คราวหน้าก็ขอ ก็ไม่ทำโทษได้ไหมครับขอคุยกัน ได้ไหมครับก็ผมบอกว่าก็โอเค ผมอธิบายว่า เป็นนักกีฬาชนะก็ได้แพ้ก็ได้ แต่สำคัญที่สุดเป็นทำหน้าที่ของนักกีฬาแล้วก็นักกีฬาส่วนตัวเองก็ต้องรับผิดชอบ เพราะว่าคุณเป็นนักกีฬาทีมชาติ เขาก็สัญญา เรื่องวินัยเรื่อง ระเบียบวินัยแล้วก็เรื่องทำหน้าที่เองแล้วก็เขาก็ต้องรับผิดชอบ ถ้าพร้อม ผมยินดีครับเข้ามา สมที่ ทีมชาติครับ ผมมั่นใจว่า ผมมี ความสุขที่สุด เมื่อไรก็ผมมีโอกาสให้คนไทยมีความสุขครับ เรื่อง สัญญาก็ผมคิดว่าไม่ค่อยสำคัญเท่าไหร่ แล้วก็เราก็เหมือนจริงๆหลายคนก็น่าจะไม่เข้าใจ แต่เราก็เหมือน ครอบครัวครับ ผมไม่ทราบครับ ผม เป็นโค้ช ที่ไทย ทำได้ถึงเมื่อไหร่ แต่ เรื่องโค้ชผมเป็นสุดท้ายที่เมืองไทยครับ
ก็จะมีการประชุมกับพวกโค้ช แล้วจะปรับเปลี่ยนการลงโทษนะครับ แล้วก็หลังจากที่เราคุยกันเรียบร้อยแล้วว่าโอเค พวก body contact อะไรต่างๆเนี่ยให้ลดน้อยลง แล้วก็ จะ คุยกับผู้ปกครองว่าต่อไปนี้เราจะทำโทษในลักษณะอย่างนี้นะฮะ คิดว่ารับได้ไหม จุดประสงค์ของผู้สอน ก็ต้องการจะให้ นักกีฬาไทยปลอดภัยนะครับ ให้มีสมาธิในการแข่งขัน แต่ยังไงเรื่องนี้เราจะปรับปรุงฮะแล้วเราก็จะประกาศมาเลยว่าต่อไปเนี่ยลักษณะการลงโทษจะเป็นอย่างนี้ แต่ก็ไม่ใช่ว่ารุนแรงอะไรนะฮะแล้วก็จะเปลี่ยนไปนะครับ แล้วก็ทุกครั้งที่นักกีฬาเข้ามาใหม่ เราก็จะมีปฐมนิเทศ แล้วรวมทั้งให้ผู้ปกครองมาเซ็นด้วยครับ อันนี้เราตั้งใจไว้แล้วครับ จริงๆมันไม่มีการแบ่งฝ่ายแบ่งพวก แต่ถ้าถามว่า อะไรนะเสียสมาธิมี แล้วก็เรามาคุยเรื่องที่มันผ่านมาก็ผ่านไปเถอะจบละอย่าเราอย่าไปฟื้นฟื้นเลยนะฮะ เพราะว่าถ้าเรายิ่งไปนักกีฬาก็ยิ่งกลัว ตอนนี้นักกีฬาก็กลัวเยอะนะฮะ ผมจะผมถึงขนาดว่าใช้คำว่าฝันดีดีฟอร์หมด ก็จะเอานักจิตวิทยามา แล้วก็เอานักจิตวิทยาการกีฬามา มาช่วยปลอบพวกนี้ที่มีผลกระทบจาก บางทีมีชื่อเขาบ้างนะฮะ มีอะไรต่างๆมาบ้างเนี่ย ก็ ให้เขาเย็นลง แล้วเรามาสมาธิซ้อมดีกว่า ทุกคนนะครับ แล้วก็ขอขอบคุณที่กรุณาทำข่าวนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ นี่คือผู้ปกครองของน้องเทนนิสนะครับ ท่านมานั่งดูทุกวันลูก
เอาละครับนั่นคือภาพงานแถลงข่าววันนี้ที่สมาคมเทควันโดก็บทสรุปอย่างที่บอกครับว่าก็ทางสมาคมก็จบละและทางโค้ชเชก็แถลงมาแล้วว่าทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นคืออะไรและจุดมุ่งหมายตอนนี้คือพยายามจะ
นี่ วันนี้เลย คืออธิบายเรียบร้อยแล้วล่ะ
ทำทุกอย่างให้กับนักกีฬาไทยคว้าเหรียญทองโอลิมปิกให้
ใช่แล้วนะ
ค่ะ
ได้
คะ แต่ว่าก็เลยเกิดคำถามต่อน้องวิวคะว่าพอเกิดเรื่องราวแบบนี้เนี่ย
ครับ
มันจะส่งผลกระทบในเกมที่กำลังจะเกิดขึ้นข้างหน้านี้คะนั่นก็คือเอเชียนเกมนะคะที่อินซอนเกาหลี
ครับ
ก็ อาจจะมีผลกระทบนิดหน่อยในเรื่องของจิตใจนิดหน่อยแต่ว่าจริงๆแล้วมันก็ต้องผ่านไปแล้วทุกคนก็ต้องกลับมาทำหน้าที่ของตัวเองอะค่ะเพราะว่า
จิตใจอะไรยังไงไหม ครับ ครับ อืม
คือเรื่องนี้มันก็คงจะต้องจบไปแล้วแล้วอีกอย่างหนึ่งเนี่ยก็น่าจะเป็นในเรื่องของการให้อภัยซึ่งกันและกันมากกว่าเพราะจริงๆแล้วอยู่วงการเดียวกันหมดอะ
ครับ อืม
คงไม่ต้องแบบมาว่าใครหรืออะไรเพราะตอนเนี้ยวิวว่าก็น่าจะเหมือนจบแล้วนะเพราะว่าโค้ชเขาก็ยอม
ครับ อืม
น้องเขาก็ก็เหมือนจะยอมแล้วนะนี้มัน
ครับ
อืม
ก็ก็อยากให้ทุกๆฝ่ายอะค่ะก็ให้ช่วยๆกันอะแบบมองโลกในแง่ดีแล้วก็ไหนๆก็ให้มันเรื่องมันจบเงี้ยก็ไม่ต้องไปว่าอะไรกันหรอกเพราะว่า
ครับ
นะ
ทุกๆคนก็คงมี เหตุผลของตัวเองอะนะ
อ่า
ที่ไม่ไม่เขาเรียกว่าอะไร บางคนอาจจะชอบหรือไม่ชอบอย่างเงี้ยมันก็แล้วแต่แต่ว่าตอนนี้ทุกอย่างมันคลี่คลายไปได้ให้มันจบด้วยดีดีกว่า
ครับ
นะ
คือสุดท้ายแล้วถ้ายังยืดเยื้อผลกระทบที่แย่
มันก็ไม่จบ
ใช่ค่ะ
คือก็คือชาติเรานี่แหละ
ใช
ทั้งชาติ
่
นักกีฬา
เราทั้งวงการเทควันโด
วงการเทควันโด
มันก็เสียความรู้สึกไปหมดวันๆเรามานั่งคิดแต่ว่าเดี๋ยวเราจะว่าเขาเรื่องอะไรดีมันก็
ครับ มองจับจ้องใครอะไรยังไงบ้าง
มันก็คงจะไม่ค่อยจะมีความสุขนักหรอกเรามาโฟกัสดีกว่าว่าเออเราจะให้กำลังใจกันยังไง
อืม
นะ
ดีส่งแรงไปเชียร์กับนักกีฬาที่จะแข่งขัน
อืม
ถ้าเกิดว่า
ในรายการต่อไปอะค่ะ
เสียโค้ชเชไปจริงๆ ส่งผลกระทบเยอะไหม
ถ้ากระทันหันแบบนี้ส่งผลกระทบแน่นอน
ครับ
อืม
คืออย่างที่โค้ชเขาบอกค่ะว่าเขาไม่รู้ว่าเขาจะเป็นโค้ช ที่เมืองไทยถึงเมื่อไหร่เขาไม่รู้หรอกแต่เขาจะเป็นโค้ช
ที่จบอยู่ที่นี่
ที่ประเทศไทยเป็นที่สุดท้ายเพราะเขาไม่อยากไปเป็นโค้ชประเทศอื่น
ครับ
อืม
แต่ว่ากว่าจะถึงเวลานั้นน่ะมันไม่ใช่การที่จะออกไปแบบกระทันหันแบบนี้
อืม ครับ
อืม
มันส่งผลแน่นอนแต่การออกไปมันควรมีระยะเวลาที่
ทุกคนเตรียมพร้อมอ่า
ล่วงรู้มาก่อนแล้วทุกคนรู้แล้วว่าวันนี้โค้ชจะเลิกหรืออะไรแล้วนะหรืออะไรเงี้ย
ครับ อืม
อืม
มีการวางแผนเป็นขั้นเป็นตอนตรงนั้นมันก็ไม่ส่งผลกระทบอะไรเราก็มีความ
ครับ
อืมเพราะเพราะพร้อมแล้วอ่า
รู้สึกดีๆต่อกัน ใช่ค่ะไม่ใช่ความรู้สึกในมุมแบบอย่างนี้เป็นลักษณะนี้
อืม ครับ
นะคะอ่ะงั้นน้องวิวฝากหน่อยนะคะสำหรับ คนที่ กำลังฝึกเทควันโดหรือ
ครับ
ค่ะ
พ่อแม่หลายคนอาจจะดูข่าวแล้วตกใจ แล้วก็อยากจะพูดอะไรอยากจะฝากอะไรกับคนที่กำลังสนใจในกีฬาเทควันโด
ค่ะ ค่ะจริงๆแล้วคืออยากจะบอกว่าเทควันโดเนี่ยมันไม่ใช่กีฬาที่ เขาเรียกว่าอะไรใช้ความรุนแรงอย่างเดียวจริงๆเป็นกีฬาที่ใช้สมองทักษะไหวพริบการแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้ามีแบ่งเป็นสองประเภทนะคะมีทั้งท่าไล่ลำแล้วก็การต่อสู้อย่างการต่อสู้เนี่ยก็ยอมรับมันต้องมีความรุนแรงมีการปะทะ
อือหือ
แบบท่าไล่ลำก็จะเป็นการลำอย่างเดียวก็ไม่ต้องปะทะไม่ต้องรุนแรงจริงๆมันมีหลายแบบ
ค่ะ
ลักษณะการฝึกซ้อมมันก็ไม่ได้รุนแรงเพราะอย่างที่เป็นข่าวหรืออะไรเงี้ยนั่นคือทีมชาติ
ครับ
อืม
นั่นคือทีมชาติแต่จริงๆเนี่ยมันก็มีหลายระดับนะตั้งแต่เด็กเล่นฝึกออกกำลังกาย
ครับ
เป็นทักษะป้องกันตัวเป็นอะไรอย่างเงี้ยเพราะเดี๋ยวนี้ข่าวเรื่องเกี่ยวกับความรุนแรงเนี่ยมันมีเยอะ
ตัวอ่า
ครับ
เด็กเนี่ยก็ควร
พ่อแม่ก็ห่วงก็ทน
คือเหมือนกับว่าเด็กเนี่ยถ้าเป็นวิชาหน่อยเออแข็งแรงออกกำลังกายเนี่ยมันก็เป็นสิ่งที่ดี
ค่ะ
ครับ
นะคะตรงนี้เนี่ยมันก็มีหลายระดับดังนั้นเนี่ยไอ้บางทีการฝึกซ้อมแบบทีมชาติเนี่ยมันก็เป็นปกติที่มันจะต้อง
ครับ
อืม
มีความเข้มข้นมีความหนักอะไรอย่างเงี้ยก็อยากจะบอกตรงนี้ค่ะเพราะอาจจะเข้าใจผิดกันไปว่าโอ้โหต้องแบบโหดอย่างเดียว
ค่ะ
อืม
จะเก่งอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
ต้องตีต้องอะไรไม่ใช่มันก็เป็นบางเป็นบางอย่างบางคน
อ่า
ครับ
ค่ะ
นะคะอ่ะก็อย่างแต่ว่าอย่างที่น้องวิวบอกว่าประเด็นสำคัญคือมันไม่ใช่สิ่งที่เราเห็นมันคือระดับทีมชาติ
อา
ใช
ครับ
ไม่ใช่ว่า
่
เด็กเจ็ดขวบจะไปเรียนเทควันโดแล้วจะไปโดนอย่างนั้นไม่ใช
มันไม่ใช่มันแล้วแต่ด้วยว่าถ้าผู้ปกครองเขาบางคนเขาก็ชอบนะคะผู้ปกครองเนี่ยจริงๆก็
่ อ่า เพื่ออะไร อืม
<chuckles> อย่าให้ลูก
แล้วแต่
มันฝึกให้เด็กมีวินัย
โดน
มันแล้วแต่เพราะว่าบางคนเขาชอบให้เคี้ยวๆเพราะลูกอาจจะดื้อหรืออะไรเงี้ย
ครับ ครับ
อืม
ให้อาจารย์เขามันอยู่ที่การตกลงกันระหว่างเด็กผู้ปกครองกับทางด้านอาจารย์ว่า
อ่าครู
ครับ
เด็กคนนี้
อ่า
มีเป้าหมายระดับไหนถ้าบอกว่าลูกฉันเอาแค่นี้พอนะ
อืม ครับ
อ่า
เอาแบบให้มันเล่นออกกำลังกายเลิกเกมนะติดเกมนะไม่ต้องให้มันงี่เง่าหรืออะไรอย่างงี้นะ
อ่า <laughs> อ่า
อาจารย์เขาก็จะปรับแต่ถ้าบอกเด็กคนนี้เอาหนักๆเลยนะมีความ
อืม
เพื่อ
ฝันอยากได้แชมป์
นี่
แชมป์โลกอ่ามันก็จะอีกแบบหนึ่ง
โอลิมปิก นั่นมันก็ต้องมีนิดนึงอีกแบบนึงอย่างเงี้ยค่ะ
นี่พี่วิวอินเพราะว่าตอนนี้มีโรงเรียนสอนยิมอยู่แล้วที่กาญ
ใช่
ใช่ค่ะ
จนบุรีนะฮะอ่ะวันนี้หมดเวลาแล้วนะครับผม
นะอ่ะ ใช่แล้วนะคะ
วันนี้ก่อนจะลากันไป
ใช่เรามีบอลมันวันนี้นะคะ
อืม ถูกต้องครับผม วันนี้ก็จะเป็น
เป็น บุนเดสลีกานะคะเอ่อเป็นแมตช์ระหว่างไฟบวกนะคะเปิดบ้านพบกับไอน์ทรัคแฟรงก์เฟิร์ตนะคะเป็นคู่ที่เจอกันเมื่อสิ้นปีที่แล้วช่วงตุลาคมเลยนะคะ
ครับ
ผลจะเป็นยังไงก็ต้องติดตามได้เลยนะคะแต่ที่สำคัญวันนี้ต้องขอขอบคุณคุณแม่
ค่ะ
นะคะที่มาพูดคุยกับเราแล้วก็ทำให้หลายๆอย่างหลายคนรวมถึงที่นี้ด้วยเพราะก็ติดตามข่าวสารตั้งแต่เกิดขึ้นกระจ่างแล้วก็เข้าใจอะไรมากขึ้นด้วย
ครับ อืม
ค่ะ
วันนี้ขอบคุณนะคะ
ครับ ขอบคุณมากครับน้องวิวครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
นะคะ
เยาวภาบุรพลชัยนั่นเอง
ค่ะ
ใช่แล้วนะคะอ้าววันนี้มาเวลาของเทนนี่กับพี่เอ็มแล้วกลับมาเจอกันใหม่วันจันทร์หน้านะคะเทนนี่และพี่เอ็ม
อืม
Sport in Depth Sport Mania นะคะวันนี้ทั้งสามคนไปแล้วสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ